วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง นำโดยนายคฑาวุธ เทพยศ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ นำโดยนายจักริด พูนดี ผู้อำนวยการ และคณะศึกษาดูงานจากวิทยาลัยการอาชีพขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นำโดยนายแปลก พีระคำ ผู้อำนวยการ เข้าศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอน ณ วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง เพื่อพัฒนาอาชีพให้แก่ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และแผนพัฒนายุทธศาสตร์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาเด็ก เยาวชน และประชาชน ให้มีทักษะตามมาตรฐานการช่างและมีงานทำ สนองพระราชดำริแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตามโครงการอาชีวะพระดาบส และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงได้คัดเลือกเป็นสถานศึกษาให้ดำเนินการพัฒนาบุคลากร อาคารสถานที่การฝึกอาชีพ และจัดสรรงบประมาณรองรับการพัฒนาผู้เรียนรู้ ตามโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ซึ่งวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ได้เปิดทำการเรียนการสอนตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส มูลนิธิพระดาบส รุ่นสู่รุ่นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรฐานด้านการพัฒนาวิชาชีพ ครอบคลุมทั้งความรู้และคุณธรรม สืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อร่วมสร้างคนดีให้บ้านเมืองต่อไป ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน